เดือนนี้เดือนมกราคม มกราคมเป็นเดือนอิกทิวยิก เป็นเดือนวัวครับ เป็นวัวไม้ตัวบนในโป้ยหยีซี่เถียว ถึงของความมีระเบียบวินัย ฉะนั้นเราก็จะเห็นเรื่องกฎหมายตัดสินคดีความอะไรต่างๆนั้น เข้มแข็งยิ่งขึ้น อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ พบกับซินแสมังกรธนากร ตันอาวัชนการครับ มีกันตามนัด ทั้งที่หนังสือเสริมดวงผมออกแล้วในปี 2567 ก็จริง แต่เรายังมีนัดกันทุกเดือน พบคำพยากรณ์เบาๆ ง่ายๆ เดือนนี้เดือนมกราคม มกราคมเป็นเดือนอิกทิวยิก เป็นเดือนวัวครับ ดังนั้นในเดือนวัวเดือนนี้เป็นวัวไม้ตัวบนในโป้ยหยีซี่เถียว แสดงถึงความเข้มข้น ถึงของความมีระเบียบวินัย ตัวเจี๊ยกัวนี้คือตัว กฎบัตรกฎหมาย ฉะนั้นเราก็จะเห็นเรื่องกฎหมายตัดสินคดีความอะไรต่างๆนั้น เข้มแข็งยิ่งขึ้น โดยเฉพาะดาว9ดวงนั้น ดาว6มาเข้ากลาง ความเป็นผู้นำของผู้เฒ่า เข้มข้นชัดเจนยิ่งขึ้น ดาวร้ายอยู่ตำแหน่งตะวันตกเฉียงเหนือ ใครมีประตูบ้านตำแหน่งตะวันตกเฉียงเหนือ ระวังขโมยจะขึ้นบ้าน ส่วนคนที่อยู่บ้านต่างตำแหน่ง ตะวันตก มีโชคลาภจะไหลมาเทมา ตะวันออกเฉียงใต้ แสดงถึงความยินดีจะมีความเป็นมงคล เกิดขึ้นกับชีวิตของทุกๆคน นี่คือตัวดาวใหญ่ที่เข้ามาครับ ในเดือนมกราคมนั้นตำแหน่งสัว สัวคือการพิฆาตกัน ทุบขุดเจาะในตำแหน่งทิศตะวันออก จะมีผลร้าย ลูกชายคนโตจะมีปัญหา ถ้าไม่มีลูกชายคนโตผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายคนโต จะมีปัญหาเรื่องของ หัวใจ เรื่องของหัวเส้นผม เรื่องของตับ อันนั้นต้องระวัง เริ่มต้นด้วยคนเกิดปีหนูครับ คนเกิดปีหนู จะมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยว มีความสบายใจ ได้กินอาหารอร่อย งาน take care บริการนั้นจะดีเลิศ แล้วแต่จะไปเจอผู้ที่มีอำนาจ ใช้คำพูดดีๆ พูดเพราะพูดหวาน เจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ มันจะส่งผลดี แต่ถ้าคุณพูดดุดันดุร้าย เขาก็จะเอาเรื่องทันที ฉะนั้นหนูในเดือนนี้มีโชคดีอยู่อย่างหนึ่ง เพราะหนูกับเดือนนั้นหะกัน ความรักจะมั่นคง เอกสารสัญญาจะมีการตกลงกันได้ดี ถ้าใครที่มั่นหมายหรือรอคอยผู้หลักผู้ใหญ่หรือรอคอยความหวังเกี่ยวกับคู่รัก ไปหลายปีและไม่กลับมาเดือนนี้คนเกิดปีหนูมีโอกาส รักเก่ารีเทิร์นความรักที่บ้านเก่าจะแจ่มใส ไม่ใช่รักเก่าที่บ้านเกิดรักความรักที่บ้านเก่า <laughs> เรามาดูคนเกิดปีวัวบ้างแล้วกันนะครับ คนเกิดปีวัวมีความเข้มข้นกับตัวเอง มีความรับผิดชอบกับตัวเองมากขึ้น ตัวเองจะรู้สึกว่าเริ่มอยู่ในกฎเกณฑ์ เหมือนถูกบังคับ แต่ทำไปแล้วก็มีความสุข โดยเฉพาะ ถ้าคุณมีพี่น้องเพื่อนฝูงหรือเพื่อนร่วมงาน คุณจะกลายเป็นผู้นำแอบแอบแปลว่าอาจจะมีหัวหน้าจริงแต่คุณกลายเป็นนิยมชมชอบในหมู่เพื่อนฝูงพี่น้องอาจจะมอบตำแหน่งหน้าที่ให้คุณนั้นดูแลเอาใจใส่เขาเรียกว่าใหญ่แต่ไม่มีตำแหน่งนั่นวัวครับเรามาดูคนเกิดปีเสือครับ ปีเสือเขาเรียกแอบเจี้ยชัยเพราะเสือกับวัวนี่มันอ้ำชังนี่มันหะกันทั้งหมดนะครับตัวเกียบชัย ปีเสือมีความทะเยอทะยาน มีความกระตือรือร้น มีความคิดความอ่านมากขึ้น เพราะฉะนั้นมีกำลังเหมือนเสือ11ตัวมารวมอยู่ที่คุณตัวเดียวแรงทั้งหมดเยอะครับ ถ้าไม่มีเมีย ถ้ามีคนแอบซุกซ่อนอยู่ มีโอกาสถูกเปิดเผยแล้วยอมรับในสังคมเกิดขึ้น ฉะนั้นค้าขายจากการลงทุนควักเงินเก็บออกมาลงทุนจะมีกำไรเกิดขึ้นเสือครับเรามาดูคนเกิดปีกระต่าย ความเป็นกันเองกับเพื่อนจะมีมากขึ้น เดือนนี้เพื่อนฝูงจะเยอะ คึกคักมีชีวิตชีวาอาจจะมีการร่วมเขาเรียกว่าร่วมสังสรรค์เฮฮาในงานอะไรสักอย่างหนึ่งมีเพื่อนมากมายคุณจะกลายเป็นผู้นำในวงเพื่อนอย่างหนึ่งตัวหนึ่ง แล้วชวนกันไป แหมจะพูดดีไหมชวนไปหาสาวหรือเปล่า <laughs> ถ้าอายุมากไม่เป็นถ้าอายุมากชวนไปเที่ยวในสิ่งที่ดีๆมีความสุขแต่ถ้าเป็นหนุ่มๆเนี่ย ชวนกันไปดูของดีๆกันอันมีความสุขในการกับเพื่อนฝูงนะครับกระต่าย เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ